5 สูตรยาโดปน้ำผึ้งเพื่อท่านชายเพิ่มพลังเติมความมั่นใจ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับผู้ชายทุกคนที่ต้องการเสริมสร้างพลังงาน เพิ่มความแข็งแรง และเติมความมั่นใจในทุกๆวัน วันนี้เรามี 5 สูตรลับจากธรรมชาติ ที่จะช่วยฟื้นฟูร่างกายของคุณจากภายใน พบกับ 5 สูตรยาโดปน้ำผึ้งที่รวมเอาคุณประโยชน์จากน้ำผึ้งแท้ 100% เข้ากับสมุนไพรทรงพลัง เพื่อสุขภาพและพลังที่เต็มเปี่ยมของคุณ ไม่ว่าจะเป็นโสม กระชายดำ ถั่งเช่า หรือสมุนไพรเสริมพลังอื่น ๆ ที่พร้อมดูแลสุขภาพของคุณ สูตรที่ 1 สูตรน้ำผึ้งดองโสม สมุนไพรยอดนิยมในแพทย์แผนจีน โสม ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เพิ่มพลังงาน และฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ช่วยเสริมพลังงานในทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักหรืองานออกกำลังกาย 2. สูตรน้ำผึ้งดองถั่งเช่า อีกหนึ่งสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในการเสริมสมรรถภาพทางเพศ และเพิ่มพละกำลัง ถั่งเช่า ช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ช่วยให้ฟื้นตัวเร็ว พร้อมรับทุกความท้าทาย 3. น้ำผึ้งดองกระชายดำ สมุนไพรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นยาโดปของผู้ชาย กระชายดำมีคุณสมบัติในการเสริมสร้างฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มความแข็งแรง และช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ ช่วยให้คุณมั่นใจ และมีพลังในทุกสถานการณ์ 4. น้ำผึ้งดองขิง ขิงมีคุณสมบัติในการกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด ช่วยเพิ่มพลังงานและปรับสมดุลร่างกาย ขิงยังช่วยให้รู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า พร้อมรับวันใหม่ด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม 5. น้ำผึ้งดองมะขามป้อม สมุนไพรที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยเสริมภูมิต้านทาน ฟื้นฟูร่างกาย และชะลอการเสื่อมสภาพ ทำให้ร่างกายของคุณแข็งแรง พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ทั้งหมดนี้คือ 5 สูตรยาโดปน้ำผึ้งที่เราเลือกสรรมาเพื่อท่านชายโดยเฉพาะ ฟื้นฟูพลังงาน เสริมสร้างความแข็งแรง และเพิ่มความมั่นใจในทุกๆวันค่ะ เลือกยาโดปน้ำผึ้งวันนี้เพื่อสุขภาพและพลังที่ยาวนานของคุณ สนใจน้ำผึ้งป่าแท้ 100% ทักมาหาเราได้ที่เพจน้ำผึ้งป่าสุวรรณหรือแอดไลน์ @suwanhoney โปรโมชั่นพิเศษวันนี้น้ำผึ้ง 3 ขวด 1,100 บาท ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางค่ะ สนใจทักข้อความมาว่าน้ำผึ้งแล้วทางเราจะติดต่อกลับไปค่ะ